โอ้เอาขนมไปฝังไว้ที่ไหน สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้เรามาตามล่าหาแท่งกระดูกนะครับทุกคน โอ้เอาไว้ตรงไหนลูก หนูเอาไว้ตรงไหนลูก แม่ไปขุดแล้วนั่น อยู่ตรงไหน บอกมาอยู่นี้ นี่ไงจะพาไปละ เอาไว้ไหนลูก ไปเอามาเร็วๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ หนูไว้ตรงไหน แม่ แม่มันไปแล้วแม่ แม่มันอยู่ตรงนี้จริงๆ
ไง
ไหนอยู่ไหนลูก
ว่ามันแน่น
มันแน่นๆ มันเอาไว้ทั้งไต่หล่อรถหรือเปล่า นั่น ใช่จริงๆแหละ อ๋อให้แม่ขูดให้ เอามาซ่อนแล้วทำไมลูก โอ้ยจริงๆ
ๆหืม
โหไหน เอามาดูดิ เอามาเก็บไว้ไม่ต้องให้แล้ว
ยายว่าไม่ให้
เอาไปฝังไว้มั่วเลย
ทีนั้นน่ะว่าเพิ่นกินแน่นๆ
เอ
หืม้
ย มันดินแน่นๆ มันเอาไว้ฝั่งโน้นนะ
ต้องเลยยายไม่
ยายไม่ให้กินแล้วลูก หนูไม่กินอ่ะ แต่หนูเอามาฝังไว้ก็สกปรกดิลูก ของโอ้เหรอแม่เหรอโอ้ โอ้อุตส่าห์มาฝังไว้เหรอ เวลากินโอ้ก็จะมาเอาละโอ้ยโอ้แช่ตู้เย็นไว้เฉยๆเหรอแม่ล่ะ
สกปรก
มันจะสกปรกลูก ให้โอ้หน่อยไม่ได้เหรอแม่เหรอ ของโอ้ล่ะ พี่แว่นกินจนจะหมดแท่งแล้วลูก
อืม
ให้กระดูกคนละอันนะครับทุกคน พี่แว่นกินจะหมดแล้ว พี่ตังก็กินหมดแล้ว แม่ดีก็กินหมดแล้ว แต่ว่าโอ้เอามาฝังไว้ล่ะ
ตาเปลี่ยน
ไม่ต้องแล้วลูก ถ้าหนูไม่กินก็ไม่ต้องเอา แล้วก็ไม่ต้องไปแย่งของคนอื่นเด้อ โอ้ก็ไม่เคยแย่งหรอก โอ้แค่นั่งเฉยๆพี่แว่นก็มาดูโอ้ล่ะ ไป เข้าบ้านได้ โอ้โห ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย ฝังไว้แช่ตู้เย็นไว้ที่เนาะ เอามาดิแม่เหรอโอ้ มันของโอ้เหรอแม่เหรอ น่ะ ไม่เอาแล้วลูก จมูกก็ดำ
อืม
ลิ้นก็ดำ ฮะ ใช่ อยู่ต้นถั่ว อยู่ข้างล้อรถ ยางรถ น่าแล้ว ให้มันพาไปหาเลย
แห้งแล้ว ไม่กินแล้วกิน
ยายไม่ให้แล้วเหรอ แล้วโอ้จะได้กินกับเพื่อนเหรอ พี่แว่นหมดหรือยังลูก เมียนเนื้อว่าท่านเบิดละป้าป้าย่านบะโอมาเอาละเมียนก็ต้องฟ้าวกินให้มันเบิดละ น้องไม่แย่งหรอกลูกของน้องอันยิ่งอันใหญ่นี่ เห็นไหมของน้องอันเบ้อเร่อเลยเหรอ โอ้ก็จะรอเอาเหรอฮะ
พ่อ แม่ถามว่า พ่อจะไปไหน
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าแม่จะพาไปไหน
อืม อืม
พูดอย่างไร แม่ก็เลยว่า ไม่รู้ไปไหนก็ไปซื้อพัดลมแล้วก็กลับ
ซื้อพัดลมให้ไอโอ
พัดลมตัวนี้ มัน ปลั๊กมันหลุด
เอา ปลักหลุดเอาเอาหล่นออกมาเดี๋ยวน้องไปแย่งเอาเด้อ แม่นไม่ไปแย่งง่ายๆหรอก
จมูกก็ดำ
จมูกก็ดำไม่ต้องเอาไปเลยเอาไปฝังไว้นั่น โอ้ยพอแล้วลูกไม่เอา ให้ไปสองรอบรอบแรกไปฝังดินทราย น่านเอามาอ่างน้องมึงที่ล่ะ มึงที่ล่ะมึงมันเนตที่ล่ะ
เอาต้องกลับแล้ว
เออ มึงที่ล่ะเออ แว่นนะมีอันแนวแค่โอ้คือบ่มีล่ะมันว่า โอ้คือไม่ได้กินก็แว่นล่ะ มึงที่ละแว่นกินไปเบิดเครื่องอันละนะ เสียบบ่ มันก็เสียบซื่อๆเลยป๊าป๊าแต่มันใครก็เห็นใหม่เลย
แล้ว
พี่ตังกินหมดแล้ว ใช่ไหมลูก ตังก็กินแซ่บกินนัวตังก็กินเบิดเลย ไม่มีหรอกไม่มีป๊าป๊าไม่ได้เอามาดูดิมันนึกว่าอยู่กับนี้ดู ดูดูดูลูกชายเธอ ป๊าป๊าไม่ได้เอามา เอา เบิงเบิงมันเห็ด อยู่กับแม่หรือเปล่าไปดูดินี่โบเบ๋ไม่มีอยู่กับยายนู่น โอ้มั่วจริงเลยเรานี่ เอาแล้วป๊าป๊าไปทิ้งไหนเหรอ
กินเยอะแล้วที่ยายเอาที่กับกาแฟ
ยายกับยายก็ไม่มีเหรอ
แน่ หาย
โบเบ๋แล้วไม่ต้องเอาแล้ว ยายว่าหายดอก ก็โอ้จะกินอยู่เหรอถึงเวลาโอ้ก็ไปเอาเองเหรอโอ้ แม่ละใจร้ายที่สุดเหรอโอ้ก็งอนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะคาบตะกร้าวิ่งเลาะบ้านเลยนี่ <laughs> มันเห็นเยอะ มันแกล้ง อย่าไปใกล้พี่นะลูก
น้ำมันเปลี่ยน
พี่แว่นยิ่งยิ้มหวานอยู่
น้องขาโล
โอ้ยร้อนจังเลย โอ้ก็จะเข้ากรงโอ้งอนแล้วล่ะ ไปดิเข้าไปนอนในกรงเนี่ยตากพัดลมเย็นๆ อย่าไปใกล้พี่เขา
น้ำแข็งให้เขาแล้วก็
น้ำแข็งอะไร
แข็งหมา
โอเคเดี๋ยวน้ำแข็งให้
แข็งอย่างนี้ทางกาแฟ
ว้าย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  น้ำแข็ง ทำน้ำแข็งไว้ให้น้องๆนะครับ เอากี่อันแม่
ไม่ให้หรอกเอาไม่ขวางมีเดี๋ยวมดขึ้น
โอ้ก็อยากกินเหรอยายเหรอ เอ้า สายยางแม่รูดนะ เอาไว้ไหนนี่ อืม
เองแค่ไหนเอา เอามากินน้ำ
มากินน้ำนี่ลูก แม่ใส่น้ำแข็งให้ เย็นๆใสๆ อร่อยอร่อย
หมดน้ำหมดเลยขวด
ว้าว กินน้ำนี่ลูกนะ ไม่ต้องเอาหรอกกระดูกอะ โอ้จะเอากระดูกเหรอโอ้
อุ๊ย
โอ้ยอันนี้ก็ย่านถ้าเขาเอาเถอะเถอะ เขามาเอาของหญิงหรอกลูก
บอกว่าจะกินน้ำ
ว้าย
ก็บอกน้องดีๆแล้วจะกินน้ำ
ก็บอกน้องดีๆ เวียนเวียนก็งงกับบ่าโอล่ะมันจะเอาอย่างกันแน่
ดู พี่สาวนี่เอามามาเอา
นึกว่าป้าป้าให้มันมาเอาก็เวียนเวียนก็เลยคุย เพราะว่าเวียนที่มากินน้ำ
พักยกหน่อยผมไม่ได้
พี่แว่น
จะกินน้ำก็ขู่
พี่แว่นจะกินน้ำมาขู่ไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวน้องมาเอา จะทิ้งไว้ก็เสียดาย
ไม่มี
เอาของเวียนหายไปใช่วะ มาอ้อเอาไปบ่วะ เอา
พอแล้วพักยกเหนื่อย
พอแล้วแม่ให้พักยกลูก เอ้า
หารองเท้ามาเหยียบรองเท้ายายนี่
ของแว่นหายละยายละ แม่นของแว่นยายของแม่โอ้ยายของแว่นหายไปแสยาย แม่นเอาไว้ตรงนี้แว่นกินน้ำแป๊บเดียวละ เอ้า มันหายไปใช่วะ ฮะในกล่องเอาบ่มี มาโอ้มาเอากูไปมาโอ้ เอ้า ตายแล้วแม่ของแว่นหายแล้วล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้เปล่านะพี่ว่าเหรอโอ้ก็นั่งเฉยๆเลยล่ะโอ้ไม่รู้เรื่องอ่ะ อืม บ่แม่นแว่นวางไว้นี่เลยแว่นบ่ได้ลืมเด้อเดี๋ยวนี้หั่น มันหายไปไสวะ เอ้าในกล่องก็คือบ่มีวะ ตายละ กินน้ำต่อดีกว่าแบบนี้บ่ไหวเลย เย็นไหมลูก มันมาแฉบอะคือกระดูกอะกระดูกอะกระดูกยางเอามาแฉบอะ อิหยังวะ วางไว้คราวเดียวมันหายไปได้จั่งใดวะ ยายเห็นอยู่บ่ยาย ยายเห็นของแว่นยาย ยายก็บ่เห็นใช่ปะโอ้ เอ้ายายอยู่ข้างหลังยายเห็นนี่คือบ่ให้แว่นแหน่ มันก็หาของมันเนาะ <laughs> ตายเลยหาไม่เจอ
ยังไม่ได้ไป มามองหน้าทำไมล่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ลูก
ฟันขาวละ
ฟันขาวแล้วนั่น บ่แม่นแว่นนะวางไว้แล้วมันหายล่ะ ดูนะหลังใคร หลังใครใหญ่กว่ากัน ก็หลังแว่นอยู่แล้วล่ะแว่นกินเบิดมื้อละ <laughs> บ่โอ้มันบ่ค่อยกินหยังอะมันก็บ่อ้วนคือแว่นหรอก อะไรลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอา แม่เก็บเองแม่เก็บไว้แล้ว หนูจะมาขอกับยายได้ยังไง เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังยายอะแว่นก็สิเอาเด้ มันของแว่นนั่นน่ะ แว่นบ่ทันได้กินเบิดอยู่มันหาย
ไม่ยอมนะ
ไม่ยอม โอ้เปล่าสักหน่อยเหรอพี่แว่นละโอ้ไม่ได้เอานะ โอ้แค่นอนอยู่เฉยๆละ เนี่ยบ่โอ้นี่ล่ะมันเอาไปกินแล้วแว่นหูอยู่ หาหาบ่พอละบัดนี้เอาเด้ เปล่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้น้ำมองอะไร
พอแล้วเอาไว้กินนี่
คือเป็นตาที่โตนเดี๋ยวแล้วลูกเจ้า มันสิหา
ไปอาบน้ำบ่
แม่แว่นเอาไว้คราวเดียวนึงมันหายไปแล้วมันต้องมีคนหยิบไปแน่นอนเลยล่ะ
เอาเอามาไปต่อ เอาว่า
เออแว่นก็ว่าอยู่ เฮ้ยแม่นี่แกล้งแว่นนี่หยังวะ เฮ้ยบ่โอ้มึงนี่นะมันสำคัญนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิ้มใส่มึงได้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ไม่แพ้ทันทีไปฝั่ง
ลองให้อีกครั้งหนึ่งเลย
ไม่หรอก
ไม่มีอารมณ์แท้ละ
ร้อน
ไม่มีอารมณ์แท้มันไม่แท้หรอก อีอ้วนน่ะมันมีอารมณ์แท้ทั้งวันน่ะมันน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หรอก ไม่หรอกให้โต
โอ้ชอบกินไอ้นั่นเหรอขนมแท่งเหรอแม่ล่ะ ไม่ต้องกินหรอกลูกพอละ กินเยอะไม่ดีมันอ้วน อ้วนเท่านี้พอดีไม่ต้องอ้วนเยอะ
จอ
อุ้มไม่ขึ้นแล้ว อืม มันเห็นขันลอยเอา มันงงอะดิ มันคืออะไรล่ะป๊าป๊าล่ะทำไมมันลอยได้อย่างนั้นล่ะ ทำไมโอ้งงจังเลยล่ะ ฮึ มันแปลกมากเลยล่ะโอ้ ไปดีกว่าขันลอยธรรมดานี่เอง
กันหลองเยอะไหม ตัวแม่
ค่าป่าได้เยอะอยู่เลย
ตัวแม่กำลังแหกแค่ไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นี่ก็กันหลง ตัว